โอเค
โอเคไหมช่าง ช่างว่าโอเคแล้วว่ะเนี่ยต่อไปเลย
พูดมีลูกเล็กก็
อืม
น่ะเจ้าแล้วก็
ช่างว่าโอเคแล้วเนี่ยต่อ
เซตมามัด มามัด
เนี่ยเอาเข้าเนี่ย
ใส่หู
เข้าตรงนี้ก่อนนะ
อืม
ใส่ถ้วยก่อน
อืม
เออ
อืม
ก็ใส่หู
อืมใส่ถ้วยแล้วก็ใส่หู
เสร็จแล้วก็มามัด
อืม
นี่เจ้า
นี่ลืมมันเดียวนะนี่
อืม เดี๋ยวเนี่ยมันแหละ อืม
ตั้งแต่คือตั้งแต่เอาเครื่องกลับไป
ข้ามเลยเหรอ
อืม
ข้ามเล็กตัวนี้เหรอ
ตัวนี้เออตัวนี้ตัวนี้
อืม
มัดนี่เลยเหรอ
แต่ข้ามเล็กอยู่ให้ก่อน
ข้าม
ผูกไว้เหล็กเลยครับใส่รูสวยแล้วก็ผูกไว้
อืม
ผูกไว้เลยเจ้าบ่ต้อง
มัดเลยผูกไว้เลย
นั่นน่ะนั่นน่ะเจ้า เฮีย ใส่เป็นแล้ว
อืม กำลังสามเครื่องอยู่
กำลังไปสามเครื่องเมื่อไหร่ยัง
อืมโอ้ห้าแล้ว ปุ่นสองวันนี้เครื่องนี้เครื่องที่ห้าละ
เดี๋ยวเอามาเลย
อืม